เร็วกว่าได้ไหม
6 โมงพอดีทุกทีเลย
อ๋อมีคนยังอยู่ข้างใน
ไบร์ทโคตรหล่อยังอยู่
พวกเรายังอยู่ข้างใน
เพราะหล่อยังอยู่เลย
ซ้อมอยู่เหรอ
ก็วันนี้โคตรหล่อ
เอ้าแล้วต้องเข้าฉันทำไมฝาเปิดตลอดเวลา
สลับกันกับไป
ถ่ายรูปไปเบื่อแล้วขอ
โอ้ใบ
เนทที่ไปนู่น
กินก่อนนะ เดี๋ยวละลาย
ใบหน้าดำอ่ะ
ตอนแรกพี่เนมมาไม่มี
ไม่ถ่ายแล้ว
ใบหน้าด
ที่จอดรถนะ
พอแล้ว
พี่เนมาเหรอ
ตอนแรกนึกว่าไบร์ทจะโดนไล่แล้วพี่เนมมา
แข็ง
แล้วไงอะไปเฉียดฉิวพอดีเลยเหรอคนหนึ่งเข้าห้องสอบยังอะ เข้าแล้ว
15 นาทีเป๊ะเลยถึง
โอ้ยโชคดีนะ
ถ้าเลยกันนั้นก็อดละ
วิ่งกัน
ไม่ไว้วิ่งกลับไปเกษตรหรือว่าวิ่งเส้นไหนนั่นที่เขาบอก
ำแค่ลายอ่ะ
ไว้วิ่งเส้นไหน
วิ่งที่ไหน
วิ่งแครายไง
วิ่งอะไรเข้าติวานนท์
วิ่งอะไรใช่ไหม
แล้วเข้า
ใช่ป่ะ
ไม่นึก
วิภา
ว่าไบร์ทจะวิ่งไป
ฮะ
อ๋อ
เกษตรนู่นอีก
วิ่งไม่พายอีกเหรอ
ไม่ก็ออกแครายไง
ก็เข้าวิภาวดีไง
ความจริงอ่ะเข้าแครายแล้วเลี้ยวซ้ายติวานนท์ตรงไปเข้าข้างตรงสพอปากเกร็ดก็ถึงรังสิต
ค่ะ
โอ้
แล้ว
เอาใหม่น้องไม่รู้คอยแล้ว
เมื่อเช้าเนี่ยไบร์ทพวกพี่กลับมา9 โมงยังไม่ถึงบ้านเลย
เออ
โคตรติดเลยอ่ะ
ไม่ไหวว่ะ
เห็นใจคนเส้นนั้นบ้างดิ
เออ ตอนไปคนละเรื่องอะตอนกลับ
ตอนไป15 นาทีเองอ่ะ
ตอนไปนี่โคตรมีความสุขอ่ะ
อะเออ
เออ
พี่ศรีสวัสดีค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นละค่ะ
อ่ะแล้วเนทถึงพร้อมกันเหรอคะ
ฮะ
ถึงพร้อมกันคันนี้เหรอคะ
คืออะไร
ถึงไม่ใช่เมื่อเช้าคือเมื่อวานตอนไปสอบ
ตอนไปสอบ
พร้อมกัน
เออ
พร้อมกัน
อ้าวเนทออกก่อนไม่ใช่เหรอ
เน็ตออกก่อนไบร์ทป่ะหรือว่าออกพร้อมกัน
เนทออกไปก่อนไบร์ทไม่ใช่เหรอ
พร้อมกัน
อืม
ใครออกก่อน
ไม่เห็นทุเรียนไม่ตอนที่อยู่ที่บ้านไอ้ล้อเวียนอ่ะออกไปพร้อมกันใช่ไหม
พร้อมกัน
บายขยับหน่อยลูก
ไฟเข้าหน้าพอดี
มาดูกล้องหน้า
หน้าไหนวะ
ตอนนี้ก่อนทุกคนหายพี่จะกินละ
ขอกล้องหน้า
มืดเชียว
เออกลิ่นทุเรียนอ่ะเก๋
อยู่เลยอ่ะ
กินให้ไบร์ททุเรียน
ทุเรียนเหรอ
เออ
ไงก็ ถามเลยพอมีให้ไบร์ทเนี่ยเอาเลย
เอาปะล่ะ
ให้ไบร์ทสองพี่น้อยหนึ่ง
มาเข้าไปกินก่อนดีกว่าหิว
เอาออกอันนี้ให้พี่น้อย
โอ้ยเขาจะเหม็น